เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากทำหรือคิดว่าสิ่งนี้แหละจะสร้างอนาคตเรา ตัดสินใจทำไปเลยครับ ล้มเหลวคนได้ประโยชน์ก็คือเรา สำเร็จคนได้ประโยชน์ก็คือเรา มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั่นคือประสบการณ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง MANA SRIChan ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRIChan มาโดยตลอด ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่า ส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่อง เวลาณขณะนี้ 17 นาฬิกานะครับ ผมอยู่ที่โคกหนองนา ช่วงเย็นวันนี้ออกมาให้อาหารปลานะครับนั่งอยู่บริเวณแปลงหญ้า เห็นโคกหนองนาเห็นความชุ่มชื้นเห็นน้ำ เห็นต้นไม้ ซึ่งมันแตกต่างจากท้องไร่ท้องนาชาวบ้านนะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับกับสิ่งที่ผมได้ ลงทุนลงแรงไป ตลอดระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลงไปก็เริ่มที่จะ เติบโตขึ้นเริ่มเห็นความงดงามนะครับ ผมก็ขอให้กำลังใจไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทย ในยามที่พวกเราต้องต่อสู้ดิ้นรน หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง พวกเราก็ต้องให้กำลังใจกันนะครับ พอพวกเรามีกำลังใจก็จะทำให้พวกเรามีแรงที่จะฮึดสู้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับมี FC มีท่านผู้ชม อยากที่จะให้ผมช่วย ให้แนวคิดช่วยให้มุมมองช่วยให้คำแนะนำนะครับ ในการที่เราจะสร้างอนาคต ในช่วงที่ สังคมมันค่อนข้างที่จะแข่งขันสูง การหารายได้ก็ค่อนข้างยาก คุณหมอจะแนะนำวิธีการสร้างอนาคตในยุคนี้อย่างไรนะครับ เป็นคำถามที่ดีมากๆนะครับ ทุกวันนี้ ผู้คนก็พยายามที่จะสร้างอนาคต แต่หลายๆคนก็ ไม่รู้วิธีการ ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ผมอยากที่จะเอาประสบการณ์ผมมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ ในการที่พวกเราจะสร้างอนาคต จากปัจจุบันไปสู่อนาคตนะครับ ในการที่พวกเราจะสร้างอนาคตนั้น สิ่งที่ผมอยากให้พวกเราตระหนักก็คือ จิตใจของเราต้องเข้มแข็ง ต้องตั้งมั่น ทำไมผมถึงพูดแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมค่อยๆฟังตามที่ผมจะพูดให้ฟังนะครับ เวลาที่พวกเราคิดจะทำอะไร ผมอยากให้พวกเรา ตัดสินใจ ด้วยความเด็ดเดี่ยว ถ้าเราคิดว่า สิ่งที่เราคิดนั้น เป็นสิ่งที่เราจะสร้างอนาคตเราจะฝากผีฝากไข้ ให้พวกเราใส่ลงไปเต็มร้อยเลยครับ พวกเราไม่ต้องพะวง พวกเราไม่ต้องคิดว่า มันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ทำไมผมถึงบอกให้พวกเราใส่เข้าไปเต็มร้อยครับ จากประสบการณ์ของผมนะครับ ถ้าวันนี้ พวกเรายัง50-50 ยักแย้ยักยัน ไม่กล้าที่จะตัดสินใจ เวลาที่จะตัดสินใจ ก็ตัดสินใจ จาก เวลาที่มัน บีบรัด ทำให้ต้องรีบตัดสินใจนะ มันจะทำให้เรามีโอกาสที่จะล้มเหลวมากกว่าที่จะประสบความสำเร็จ ถ้าเราเริ่มคิดโปรเจกต์เริ่มคิดโครงการเราได้ว่าเราจะสร้างอนาคตสร้างอาชีพอย่างไร เราตัดสินใจทำไปเลยครับ จะล้มเหลวจะประสบความสำเร็จ ไม่มีถูกไม่มีผิด เพราะยิ่งเราตัดสินใจ ล่าช้าเท่าไหร่ เอาหลายๆโครงการหลายๆโปรเจกต์ มาทำให้เราเกิดความสับสน มันไม่ส่งผลดีครับ เพราะคนเราเอง ไม่สามารถที่จะจับปลาหลายมือได้ หลายคนก็อาจจะมีความคิดที่แย้งจากที่ผมแนะนำ ผมอยากจะ เอาสิ่งที่ผมเจอในชีวิตมาเล่าท่านผู้ชมฟัง อย่างผมพัฒนาโคกหนองนา เมื่อปีที่ผ่านมาผมขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับ ผมเห็นว่าการพัฒนาโคกหนองนาเนี่ยมันได้ประโยชน์นะครับ มันสร้างความแตกต่างจากในอดีตอย่างชัดเจน แต่การสร้างรายได้จากโคกหนองนา ต้องให้เวลากับโคกหนองนานะครับมันไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้อย่างรวดเร็ว ถ้าวันนี้ ผมจะต้อง มาเสียเวลาอยู่กับโคกหนองนา วันแล้ววันเล่าผ่านไปไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปี รายได้มันก็คงไม่พอเพียงกับรายจ่ายที่จะเกิดขึ้น พอมาปี 2569 นะครับ ผมเกิดการตัดสินใจ ที่จะต้องหาวิธีการที่จะสร้างรายได้ให้กับผมอีกช่องทางหนึ่ง นั่นก็คือ ผมตัดสินใจที่จะสร้างจูจุบปาร์คขึ้นมา จูจุบปาร์คคืออะไรนะครับ คำว่าจูจุบ มันเป็นคำอ่านภาษาอังกฤษ ของความหมายว่าพุทรานะครับ เพราะฉะนั้นจูจุบปาร์คก็คือสวนพุทรา ทำไมผมถึงสร้างจูจุบปาร์คขึ้นมานะครับ ผมเปรียบเทียบกันนะครับว่าถ้าปีนี้ผมยังทุ่มให้กับโคกหนองนา โดยพัฒนาโคกหนองนาต่อ ผมต้องหมดเงินกับที่โคกหนองนาอีกเยอะนะครับ แต่รายได้ที่มันจะกลับมายังผมเนี่ย มันจะค่อนข้างช้า ซึ่งมันอาจจะส่งผลกระทบ ให้กับสถานการณ์ทางการเงินของผม ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ ว่าปี 2569 ผมจะไม่ทุ่มกับการพัฒนาโคกหนองนาแล้วปีนี้นะครับชะลอไว้ก่อน ก็คือให้อาหารปลาตามปกติรดน้ำต้นไม้ตามปกติ ดูความอุดมสมบูรณ์ของมันโดยที่ไม่ได้ ทุ่มงบประมาณลงมาในโคกหนองนา แล้วผมก็จะเอาเงินรายได้ที่มีที่เกิดขึ้นในระหว่างปี 2569 นี้ ไปพัฒนาจูจูปาร์คนะครับ จูจูปาร์คที่ผมวางแผน จะมีอะไรบ้าง ก็จะเป็น สวนอาหารนะครับเป็นการผสมผสานนะครับ ระหว่างจะมีร้านเสริมสวยร้านตัดผมนะครับ พอดีภรรยาผมเป็นช่างเสริมสวย และผมก็จะสร้างสวนอาหารที่อยู่ในสวนพุทรา ผมเป็นคนที่ชอบกินโคขุนนะครับ โดยเฉพาะโคขุนโพนยางคำ พวกย่างเนยเตาถ่านอะไรแบบนี้นะครับ อนาคตผมจะ เอา เนื้อโคขุน โพนยางคำนะครับ เข้ามาสู่จูจูปาร์ค และผมก็วางแผนที่จะไปซื้อสูตรการทำก๋วยเตี๋ยวนะครับที่ผมชอบทาน เอามาใส่ในสวนอาหารจูจูปาร์ค ทำไมผมถึงตัดสินใจทำจูจูปาร์คหลายๆคนก็อาจจะตั้งคำถาม ผมก็อยากจะบอกท่านผู้ชมว่า โคกหนองนามันสร้างรายได้ช้า ผมก็ต้องหาแหล่งที่จะสร้างกระแสเงินสด แต่สิ่งที่ผมจะสร้างกระแสเงินสดขึ้นมา ผมอยากทำในเรื่องของอาหาร นั่นก็คือเป็นสวนอาหาร และผมอยากทำในเรื่องของความงามนั่นก็คือบิวตี้ก็คือ การเสริมสวย และสองสิ่งที่ผมอยากทำนั้น ผมจะเอามาใส่ในสวนพุทราหรือจูจูปาร์ค เพราะผมได้สร้างธรรมชาติขึ้นมาแล้ว ซึ่งนี่คือจุดแข็ง ของการที่ผมจะสร้างจูจูปาร์คขึ้นมา ผมใช้เวลาในการ ทำสวนพุทราขึ้นมา เป็นเวลาถึง1 ปีนะครับแล้วก็ได้ให้ผลผลิตเรียบร้อยแล้ว หลายคนก็อาจจะบอกว่า ผมเสี่ยงไปไหมทำไมผมถึง ตัดสินใจทำลงไปเลย เหมือนที่ผมบอกท่านผู้ชมครับ เมื่อเราจะ ตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง เราต้องกล้าที่จะตัดสินใจ เพราะถ้าเราไปเอาหลายๆเรื่อง มาคิด เรานั่นแหละมีโอกาสที่จะ ล้มเหลวนะครับมากกว่าที่จะประสบความสำเร็จ เพราะอะไร ทำไมผมถึงทำจูจูปาร์คและจะมี ร้านเสริมสวย มีร้านขายก๋วยเตี๋ยว มีโคขุนพลยางคำ ผมมีเหตุผลครับ ร้านเสริมสวยเราต้องมีช่างที่เป็นมืออาชีพ ซึ่งภรรยาผมเองก็เป็นช่างที่ได้รับการยอมรับจากลูกค้านะครับ ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ผมเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการ ทานโคขุนโพนยางคำมานานมาก และผมก็ชอบและผมก็มีสไตล์ของผมอยู่แล้วที่ผมจะใส่เข้าไป ผมชอบทานก๋วยเตี๋ยว และอดีตเมื่อตอนเป็นเด็ก ที่บ้านผมคุณพ่อคุณแม่ผมขายก๋วยเตี๋ยวเพราะฉะนั้นผมมีประสบการณ์ในการล้างหม้อก๋วยเตี๋ยว ทำก๋วยเตี๋ยวกินเองทำก๋วยเตี๋ยวขายให้ลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นผมมีประสบการณ์เรื่องนี้มานาน แต่ผมไม่ได้คิดสูตรขึ้นมาเองนะครับ แต่ผมจะไปซื้อสูตรสำเร็จที่ แบรนด์ดังๆเข้ามาใส่ในจูจูปาร์คนะครับ ถามว่าวันนี้ถ้าผมไปทำอย่างอื่นล่ะ มันจะเป็นโอกาสสำหรับผมไหม หลายคนอาจจะมองว่าเป็นโอกาส แต่สำหรับผมมองแล้วมันอาจจะเกิดปัญหาสำหรับผมมากกว่า เพราะ ถ้าผมไปตัดสินใจทำอย่างอื่นที่ผมไม่ได้ถนัด ผมต้องใช้เวลาเรียนรู้อีกเท่าไหร่ ผมมีโอกาสที่จะล้มเหลวกับหลายๆสิ่งที่มันผ่านเข้ามา แต่สิ่งที่ผมพูดมาในจูจูปาร์คนั้น ผมมีประสบการณ์ กับเรื่องต่างๆพวกนี้มาเป็นอย่างดีนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมว่าการตัดสินใจของผมตัดสินใจด้วยความเด็ดเดี่ยว เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากทำหรือคิดว่าสิ่งนี้แหละจะสร้างอนาคตเรา ตัดสินใจทำไปเลยครับ ล้มเหลวคนได้ประโยชน์ก็คือเรา สำเร็จคนได้ประโยชน์ก็คือเรา มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั่นคือประสบการณ์ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกท่านผู้ชม ลองเอาไปปรับใช้ ลองเอาไปวางแผนการสร้างอนาคตของตัวเองดูนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดฟังแล้วรู้สึกว่าชอบ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ